นี่ครับเรามาเล่นเกมกันได้เลยนะครับ
ไม่ใช่
โอเค เรามาทักทายกันครับพี่น้อง
อ๋อยังคิดมึงอ่ะ เมื่อวานน่าจะไปเดมอนกันหมดแต่เมื่อวาน
สตรีมเมอร์นูบ สตรีมเมอร์เทพ ครับ
กาลครั้งหนึ่งนางฟ้าเสกชุดราตรีให้นางเสีย แต่ถ้าเป็นช้อปปี้ล่ะ
นี่ครับเรามีอะไรดูครับนี่คือ ตัวเลล่าระหว่าง แม่มดนะครับที่ครั้งให้ไม่กลายเป็นของนะครับ โอเค เดี๋ยวที่ craftman crafting building ครับเราเรามานี่กัน
มอส
นะครับ เราจะมาเล่นเกมกันนะต่อนะครับ
เดี๋ยวนะต้องกินที่ริมคลองเจ้านี้เจ้าบ้านนะเจ้าข้าวเหนียวกอย ข้าวเหนียวกอยเจ้าริมคลอง
เอาค้างครับพี่น้องค้าง
ก็หนีดิ บอกริมคลอง อันนี้มันริมริมน้ำ ริมคลองเจ้าเนี้ยคือใช้
เอาค้างเหรอ
เขามาตั้งแต่
เอาแล้ว อะไรกับนี่
อะไรนะ
บ้านที่ผมจะสร้างนะครับนี่แบบนี้ครับ ผมจะอยู่ครับผมจะซื้อครับ นี่ครับบ้านผมครับผมรวยครับพี่น้องนี่ครับผมอุตส่าห์ซื้อมาเนี่ย นี่คือเพื่อนผมนะครับเขาอุตส่าห์อุดหนุนนะครับ อ่านี่อยู่ดีก็เป็นแบบนี้เฉยนะครับ อ่ารออีกสัก ยี่สิบ สี่สิบเอ็ดวินาทีครับ
โยมมะม่วงสงสารตูนะน้องเสียดาย
ก็ ผมเพิ่งถ่ายครั้งแรกนะครับในชีวิตเนี้ยผมเพิ่งถ่ายครั้งแรกครับผมอะไรไม่ชินกับการ ถ่ายแบบนี้ครับที่ผมคัดหลายรอบคือผมไม่เข้าใจ ครับ โอเค นี่ครับนี่คือ skin ผมนะครับ โอเคเรามาเลือก skin กันเลย นะครับนี่คือ skin ผมนะครับ อ่าเราจะมี skin สตีฟแล้วก็ skin ที่แบบปกตินะครับแล้วก็มีทั้ง อะไรมากมายนะครับมีทั้งเครื่องเต้น ผ้าคลุมแล้วก็นั้นมากมายนะครับ ก็จะคล้ายๆกับแมคครับแทส body ครับร่างกายนะ เราจะเอาไงดีครับ เอาอะไรดีร่างกาย
ไม่สวย
move นะครับเราก็จะนี่ครับ นี่ครับแล้วก็มา ตัวนี้ นะครับเราก็มีครับ เราจะเลือกท่าเต้นนะครับ โอเค ครับ นะครับผมจะเลือกท่าเต้นนะครับ
น้องสาวน้องสาวเอง
โอเคมีอะไรบ้างไหม
รู้จะเดินตรงไหน
ครับโอเคได้แล้วครับ ก็
อย่างนั้นแหละกูถึงบอกไงว่า
นะครับ skin เราไปกันเลือก
บอย มึงอย่าส่งของขวัญให้ถอดกางเกงในแบบนั้น
ไม่ได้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  เรามาเริ่มเซิร์ฟเวอร์ครับแต่ เป็นเซิร์ฟไม่ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์แต่คล้ายๆกับเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไปกันเลยอ่า
เออ
นะครับ
ห้ามห้ามอย่างนั้น
เราไปที่นะครับ world
เชื่อไหมไอ้มดอ่ะ
my world นะครับ
กางเกง
สาม
กางเกงใน
ครับก็
ถอดตรงหน้าห้องน้ำเลยประตูตรงผ้าเช็ดตีนเป็นเลขแปดเลยแล้วก็กางเกงเสื้อใน
ผมขอตั้งชื่อโลกนะครับ
โอ้ด่าทุกวัน
นี่ครับเรามาตั้งชื่อโลกกันเถอะ ชื่อโลกอะไรดี City
แต่ว่าอีสานมันเฉยไงเข้าใจไหม
มาครับนะครับ
หน้าไม่อย่างนั้นไม่สะอาดเลยกางเกงในเนี่ยผมเป็นเลขแปดเลย
มีชื่อโลกว่า City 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 City
ฮะ
City City
นี่แต่เขาแบบว่าพอพอถึงหน้าห้องน้ำเขาถอด
Titan นะครับ City Titan นะครับแล้วก็มีทั้ง นะครับนี่ครับนี่คือซีผมนะครับ
แต่เน้นแม่พูดอะไรเห็นแบบมันใส่ผ้าเรา
ผมจะ ผมจะผม
ผมก็บอกว่าพอมันจะถอดออกถึงตีนแล้วนะมันทำท่าจะเดินเข้าห้องน้ำโอ้ยมอสมันไม่ถอดในห้องน้ำเลยไอ้ควาย
เลือกเดิน นะครับ นะครับแล้วก็อ๋อ copy นะครับนี่คือการการ copy นะครับ แต่ผมจะไม่เอาครับ อันนี้ของปลอมครับอันนี้ของจริงครับของจริง copy off คือของปลอมนะครับ ได้เชื่อนะครับ อ่าเรามาเข้าเกมกันเลยนะครับให้เสียเวลารอ ระหว่างทำก็ดูอ่านอนิเมะ ทุกคนครับ เดือนหน้าพี่ผมก็จะรอดูเรื่องนี้ครับดาบพิฆาตอสูรภาค ฝึกอบรมของเสาหลักครับท่านผู้ชมก็ ทุกคนจะยิน ทราบเลยนะครับว่า ภาคนี้คือภาคมิติที่ผมชอบที่สุดแล้วแต่มันจะมีภาคห้าแล้วก็ภาคสุดท้ายนะ ก็ใครที่เป็นแฟนบุ๊กนะครับก็ ไปซื้อแถวตามร้านค้าหนังสือนะครับมันจะมีทุกแนวแอนิเมชันผมจะ spoil หน่อยครับ นี่ผมไม่ได้ spoil นะครับผมแค่บอกเฉยๆ ว่าผมดู แอนิเมชันตัวอย่างมาครับ เฮ้ยนานจังเลย สงสัยว่าคงจะแบบ เขินมั้งก็เลยนานไปนิดนึง รอสักครู่นะครับโอเคมา อันนี้ไม่ใช่ครับนี่นี่คือการเข้านะครับ ผู้ติดตามแค่สองคนเอง นี่เพียงแค่ นี่ก็ใบสามสี่สิบ ใบสามสามสิบสองแล้ว โอเค อีกห้าสิบนาทีก็ครบแล้วครับ เร็วๆนะครับพี่น้อง ทุกคนคอยกำลังดูอยู่ครับ เขาเรียกว่าศูนย์ไม่มีค่า อย่ามาสร้างนะครับ โอเคครับ เรามาลบนี่กันทิ้งนะ โอเครอนะครับรอ พอดีเมืองพอดีว่าเมืองผมมีคนดังนะครับ ก็เลยทำให้เมืองผมเข้ายากนิดนึงครับ เป็นไงอะครับคำผมบาดใจ ครับ อันนี้ผมไลฟ์เป็นครั้งที่สามไม่ใช่ครั้งแรกครับอันนี้อันนี้ผู้คนเห็นคืออันนั้น ผมไลฟ์ไม่ค่อยเป็นครับผมเพิ่งไลฟ์เป็นครั้งแรกผมก็เลยงงกับการไลฟ์สดครับ แต่ผมไลฟ์เป็นแล้วครับไลฟ์เป็นแล้ว เราไม่ต้องรอการเวลาของการโหลดของเกมนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึง นี่ครับความพยายามของผมนะครับจบมา ขึ้นมาแล้วหนึ่งครับนี่ครับมานะครับ โอ้ยนานจังเลย นานสุดๆระหว่างทางก็ขอให้สักพักนะครับ โอ้ย เนี่ยมาแล้ว เร็วๆสู้ๆ แต่พอที่ไม่มีเน็ตเล่นนี้ดีดี แต่พอมาปุ๊บ ช้าเหมือนเต่าพี่น้อง ตัวอย่างคนร้อนนะ ใจเย็นอย่าเสีย นี่จะเป็นโรคอะไรนะ ไบโพล่านะครับเตือนไว้ก่อนนะครับ ไบโพล่านี่มันไม่ดีครับ เดี๋ยวเหมือนคนนะครับผมมีแทงครับ บูชา เรามาตัดตอนที่มันเสียกันดีกว่า นี่ครับทุกคนครับได้แล้วครับท่านผู้ชม มีคนตอบว่า สวัสดีครับทุกคนเข้าสู่สตรีมเมอร์เทพนะครับ สุดยอดคนที่ สุดยอดคนที่ เพราะคนนี้สุดๆยอดคนนี้สุดๆเงียบเงียบ ไงครับ เงียบ ไงครับ ฮะ เขาพิมพ์อะไรครับเขาไม่รู้เรื่องเลยครับ แต่เขาเป็นคนที่พิมพ์ถูกต้องครับ คนเงียบกิ๊บเลยครับดูครับ เห็นคนก็รู้แล้วครับว่าเงียบ สตรีมเมอร์ก็สวยเลยครับ สุดยอดไปเลย คนไม่มาสักคน อยากบอกว่า กดจะทำถึงตอนนี้ได้ มันเจ็บช้ำหัวใจ อ๋อโฆษณา เฮ้ยทำไมนานจังเลยอะ แปลกแล้ว โอเคมาละ ลองร้องเพลงกันเถอะ A B C D E F G H I J เพลงเด็กนะ ผมตอบเองก็ได้ครับ
กินข้าว มะเขือคือจะอร่อยมาก
พี่
หมดไปแล้วได้สองมื้อ มาซุปมะเขือ นั่งรถไปนั่งมาซุปมะเขือนะ
ครับโอเคครับมีคนตอบว่า พี่ทำอะไรครับอ๋อ พี่กำลังรอข้าวอยู่ครับน้องนี่รอก่อนนะครับ แล้วจะครับ ดีแล้วที่คนไม่มา ถ้ามาคงต้องรออีกนานแสนนาน พี่ ผม อยาก บอกว่า พี่ผมอยากบอกว่า สะพาน
ต้องจองก่อน
ที่ผม
ต้องจองก่อนว่าตอนเนี้ยรถเต็ม
ข้าม มัน น้อย
เพราะว่ามันเต็ม
กว่า สะพาน ที่ พี่ข้าม อ๋อ ครับอ่าครับคุณตอบอะไรพี่ผมอยากบอกว่าสะพานที่ผมข้ามมันน้อยกว่าสะพานที่พี่ข้าม
ใช่ครับ ใช่
งง คอปปี้ของปลอมนะครับของปลอมนะครับของแท้ซิตี้ไททันนะครับ เข้าไปเลยครับ
ป่าเนี่ยป่าตอนนี้
นะ ยังไงต้องเป็นซิตี้ไททันนะครับ
ถ่ายถ่ายได้น้อย
โอเค
เมื่อวานถ่ายได้น้อยเกิน ถ่ายไม่ทันวันเลย
รู้สึกรู้สึกท้อใจมากครับตอนเนี้ย
ไม่ถ่ายของ การจะมาเปรียบเทียบกับของคนอื่นไม่ได้เปรียบเทียบของเราอ่ะ
รู้สึกท้อใจไหมครับพี่น้อง
แต่แบบ
ไม่มีอะไรมาสักคนนะ มาก็ไม่ได้ทำอะไร มาก็แค่กดติดตามดูคลิปแบบนี้ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ผมเถอะไม่มีใครมาดูคลิปสักคนเดียว แต่พอเวลาที่ผมมาถ่ายคลิปแบบไม่มีคนดู แต่พอเวลาวันที่มาถ่ายคลิปที่ดาวมาดูจริงๆโอเคมา
อย่างวันก่อนตู้ขายได้สองพันกว่าบาทนะ คนเยอะใหญ่
โอ้ยแถวบ้านข้างๆนี่ตะโกนเสียงดังจังเลยปวดหัวจังครับพี่น้อง อ่านสิดีกว่า เดี๋ยวผมเป็นคนอ่าน
บอกว่าแต่ละคน
อ่า
ขายของแต่ละคน เขามีเราไม่มี อย่างเมื่อวานอ่ะเมื่อวานของของฉันนะขายได้ ได้สี่ร้อยเมื่อวาน
มันเงียบครับพี่น้องเรามาทำการปิดเนื้อ ให้คนเงียบจังเลยครับพี่น้อง ไม่นานขนาดนี้ นานสุดๆเลยครับพี่น้อง นานมากๆ ขนาดใช้ยังตอบไม่ได้ นาน มาก พี่ ทำให้ใจผมสั่น ได้ ไหม มีคนตอบนะครับ มีคนตอบว่าอะไรครับ นานมาก พี่ทำให้ผมใจสั่นได้ยังไง อ๋อก็คือว่า ก็พี่เป็นคนตั้งแล้วครับ พี่สามารถทำให้คนใจสั่นได้ง่ายๆครับโดยการบอกว่า ชีวิตยังมีค่า แต่อย่ามาอย่ามาแต่อย่ามาซ่ากับพี่นะน้อง ทำไม เพราะผมมันเท่ครับโอ้
ไปส่งมันเท่าไหร่
โอ้ยค้างละทุกคนเปลี่ยนเกม
วันที่แปดสุดท้าย ห้องเย็นอ่ะ
เอาเกมนี้ครับ เฮ้ย เกมเดียว เกมนี้ สุดท้ายก็ต้องเล่น Roblox ไม่เป็นไรครับ สู้ครับ โอเคครับเข้านะครับ เข้าสักที ทำไมดังกว่านั้นเนี่ย ว่าค้างครับแป๊บนะครับ จบเพียงแค่นี้ครับ สุดท้ายก็ไม่ได้ถ่ายคลิปครับ
น้ำนะ
ลงครับ Roblox มาครับ Roblox นะครับ ก็ใกล้วันเล่นน้ำแล้วนะครับ คนที่ไปเที่ยวช่วงนั้น ได้เจอคนใหม่ชีวิตใหม่ ตอนเนี้ยตอนนั้น งง ระยะ การเดินทางไม่จำกัด ที่เข้าค่ายลูกเสือครับ ตั้งสองกิโลกว่าผมจะเดินได้คือผม ขาตานะครับ ตอนนั้น แพ้มานะครับมาครับนี่ครับ กด ตามชื่อนะครับ A T H A T H A N เก้านะครับ
ดารงดารากินกันเต็มกูไม่กิน
หลัง เว เวตุส เวตุสแอน โคแอม
ออกมาเป็นเส้นเหมือนแมงลาย
โด จังเดอไอ ลอ
แล้วมันออกมาเป็นเส้นอย่างนั้นเลยยาวๆมันก็
พีด นะครับครับ
เออจนกว่ามันจะออกแต่แตกมันจะเป็น
พอแล้วครับ ผมนะ เห็นแล้วเครียดเครียด
คือแบบว่ามันเป็นเอาตะเกียบที่แล้วก็ ร้อนไม่ต้องกิน ที่ตกไป หนองหัวหมู วัดหนองหัวหมูที่